สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Valheim อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนี้เรามีพัฒนาการเกิดขึ้นเนื่องจากเราได้เรียนรู้เกมนะฮะ แล้วตอนนี้เราได้เปลี่ยนเป็น ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำอาหารกันสักนิดนึงนะฮะ ทำอาหารทำไงวะเดี๋ยว รู้สึกจะเห็นคำว่าครับ เอ๊ะ นี่ไง ออกจากอารมณ์ผ่อนคลายมันคืออะไรครับ การแปลเป็นภาษาไทยนี่มัน Amazing ป้าบเข้าให้ อันนี้คือที่ย่างอาหารของเรานะฮะ ย่างยังไงวะนี่ ที่ย่างอาหารกด E เพื่อใส่ของ คุณต้องจุดไฟใต้ที่ปรุง <laughs> ต้องจุดไฟใต้ที่ปรุงงั้นเหรอ ได้เลยตรงนี้แล้วกันป้าบ นี่ขอเคลียร์ออกก่อน เคลียร์ เก็บไม้อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ จุดไฟใต้ที่ปรุงนี่ครับ แล้วก็ย่างอาหาร เราเลือกได้ไหมว่าจะย่างอะไร
ไม่ได้
เช่นอยากจะย่างขากบได้ไหม ไม่ได้มันเป็นเนื้อหมดเลยครับทุกคน นี่คือเนื้อหมูนี่ครับ แกเรารอกินเนื้อหมู ตอนนี้นี่ครับผมมีวัตถุดิบนั่นก็คือไอเทมหินเหล็กไฟนะฮะ ซึ่งหาได้ตามท้องตลาดทั่วไป หาได้จาก ท้องทะเลนะฮะ เนี่ยไอพวกหินก้อนกลมๆลีๆแบบนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวหาก่อน มันมีเยอะมากนะฮะ เราก็หาเก็บไปทีละก้อนสองก้อนนะครับ นี่มันมอนอะไร หน้าตามันเหมือนจิ้งจกน้ำกอฟาด
เอออ่า
โอ้ มันชื่อว่าเน็กนะครับ เน็กที่แปลว่าคอ <laughs> ไม่น่าใช่
เก็บมันเล็ก
snake snake ที่แปลว่าขนม เราจะกลับไปดูเนื้อย่างที่แสนหอมหวานของเรานะฮะ โอ้แถวนี้ก็มีมอนเยอะเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะเตรียมย้ายบ้านนะทุกคน ตอนนี้เรา สร้างบ้านแบบเล็กๆไปก่อนนะครับ ดูซิเนื้อย่างเราเสร็จหรือยัง แล้วเราจะเก็บมันยังไงฮะ น่าจะสุกแล้วล่ะ โอ้า มันออกมาเป็น เอ้ยทำไมมันเป็น <laughs> มันเป็นถ่านหิน เย็ดแม่
ย่างไว้นานไงมันเลยไหม้ก็ไปทาน
มัน เป็นถ่านหินไปแล้ว โอ้โห โอเคฮะเราขอ
ย่างละ ย่างแล้วต้องดูย่างแล้วต้องดู
เราใช้โต๊ะคราฟก่อนนะครับ เรามี
อืม
ขวานฟินนะครับ
อืม
ที่ต้องใช้หินเหล็กไฟ อันนี้คือเลเวลเราใช่ไหม ความต้องการของเลเวลซ่อม คือตอนนี้เราเลเวล1อยู่ใช่ไหม โอเคฮะ เรากด craft ขวาน flint ไป ฟึบ ปาบมา โอเค ขวาน flint จะมี damage มากกว่าขวานธรรมดานะครับ damage มันอยู่ 20 นะฮะ เนี่ย เห็นปะฟัน 20 นะครับ แล้วก็ขวานธรรมดาฟัน 15 นะฮะ น่าจะตัดต้นไม้ใหญ่ได้แล้วแหละ อันนี้ขอเก็บก่อนนะฮะ แล้วเราจะเตรียมธนูด้วยนะครับ ธนูต้องใช้เศษหนัง ต้องไปตบหมูฮะทุกคน เฮ้ย มันไหม้อีกแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเนื้อ เยสเราได้เนื้อสุกมา1ก้อนนะฮะทุกคน เราจะกินแล้วนะ มันมีน้ำหนักบอกอยู่ที่1นะครับ1กิโลป่ะ แล้วก็สุขภาพ40พละกำลัง30นะฮะ ระยะเวลา 1,200 วิ 1,200 หาร 60 ก็ประมาณ20นาทีนะครับ เพิ่มเลือด
นาทีเหรอ
2 HP ต่อติ๊กนี่มันคืออะไรฮะ เรากินเลยแล้วกันนะว้าบ โอ้ แน่น เต็มเปี่ยมเลือดกันเรากำลังพุ่งปราณ ไข่ย่างขากบไว้ ฉันเอง อุ้ยมีเน็กย่างด้วย อันนี้ก็ สุขภาพ35นะครับ พละกำลัง20นะฮะ ระยะเวลาก็ 1,000 วินาทีนะครับ มันไม่บอกเป็นนาทีวะ รู้สึกว่าเราจะกินอาหารได้3อย่างนะครับ ถ้ามันกระพริบก็คือใกล้หมดเวลาแล้ว เรากินเข้าไป ว้าบ โอ้ หลอดอาหารทะลุ <laughs> หลอดอาหารทะลุไปแล้วครับทุกคน โอเค เรามีเน็กย่างอยู่1นะฮะ1อันเองเหรอวะ น้อยจัง อ๋อ อยู่นี่ โอเค เราย่างอาหารไว้ก่อนนะครับ เผื่อเราจะเดินทางนะฮะ โอเค เราอยากได้ของที่สำหรับการต่อสู้นะครับ ก็มีหอกหินเหล็กไฟนะฮะ โอ้ หอกก็ได้นะ เอาหอกมาด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีธนูนะฮะ ธนูที่เราต้องการนะครับ ธนูกับลูกธนู เดี๋ยวเราต้องไปล่าหมูป่า นะครับ เพื่อเอาหนังกันสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ตอนนี้อาหารเราแบบว่า ฟูๆนะครับ เลือดเรา55ขึ้นไปแล้ว เฮ้ยเรื่องควาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมไม่แน่ใจว่าหอกมันสามารถปาได้ไหม
ได้กดเมาส์กลาง
กดเมาส์กลางอย่างนั้นเหรอ
นี่มีตัวทดลองอยู่สองตัว
ว้าว โอเค อะไรนะ
ตัวทดลองอยู่ตรงนี้สองตัว
นั่นมันหมู
เอามัน
โอ้
มันยอมให้บอกมันยอมให้มัน
ว้าว ทำไมมันหลบได้ ทำไมมันหลบได้วะ หัวแตกมาดิ เอาหอกหาย
skill เราต่ำอ่ะมันเลยย้อย
หอก <laughs> กดรับหอกผมหายไปแล้ว
หายเออ
หอกผมหาย
หายได้ยังไง
ผมปาใส่หมูป่าแล้วมันก็หายไปฮะทุกคน เวรกรรมหอกหายจริงจัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีคนขโมยไปฮะทุกคน
มันเข้าตัวมันเข้าตัวเอง
แกเราจะไปล่าควางกันได้ปะวะ เฮ้ย เรามาดู
ไม่ได้
skill กันสักนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ skill เรามี skill วิ่งนะครับ10กระบอง4ป้องกัน0หมัด6กระโดด8ขวาน11ตัดไม้12ย่อง1ว่ายน้ำ2ธนูยังไม่มีมีดยังไม่มีหอก1นะครับ
ประมาณนั้น
เอ้ย มีรูปควางอยู่ตรงนี้ด้วยฮะทุกคน นี่คือยินดีที่ได้พบท่านในที่สุดกูก็ได้อ่านมึงเป็นภาษาไทย โอเค ขอคุยกับฮูกินหน่อยนะฮะ เรียกมันออกมา โปรดจำไว้ว่าพลังของผู้ถูกเนรเทศนั้นมันร้ายกาจมาก มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีหากคุณพร้อมทั้งใจพร้อมทั้งกายทั้งใจ อาวุธชุดเกราะ ก่อนที่จะเริ่มสู้นะฮะ นี่คือหินอักษรรูนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกยังไงฮะ แท่นบูชา 1-8 แลกเปลี่ยนสิ่งของนี่มันคืออะไรวะ 1-8 เนี่ยโอเคนั้นเราต้องคราฟเกราะใช่ไหม
อ่านป้ายก่อนนี่มีป้ายเปล่า
ป้ายคืออะไรวะ ป้ายมีป้ายรูนอยู่อันนึง
กดอ่าน กดอ่านสิ
อ่าน กด ล่าญาติของเขา <laughs> มันแปลอะไรวะเนี่ยล่าญาติของเขา แค่นั้น
มันเป็นบอสกวางใช่ไหม
<laughs> ล่าญาติของเขา
ก็ต้องล่ากวางดิ
ล่าควางเพื่อมาทำอะไร ทำเครื่องบูชาใช่ไหม
เพื่อมาเชิญบอส มันจะมีของ drop
เราต้องทำอาวุธก่อนนะครับต้องทำธนูตรงนั้นมีควางหนึ่งตัว ขอตบตรงนี้ก่อน มันชื่ออะไรนี่เกรลิง นึกว่ากรอบบินนะครับหน้าตามันเหมือนโอ้ บล็อกเอ๊ะ ขอบล็อกหนึ่งทีไม่โหดเอาซะเลยบล็อกเนี่ย ตอนนี้เราเลือดเรามี81แล้วนะฮะทุกคน <laughs> เลือดโคตรแน่น เลือดเราแน่นมากโอเคเก็บของก่อนนะฮะ อยู่ในสถานะเปียกอีกแล้ว โอเค
ใครทิ้งขวานหินไว้ข้างบ้านเนี่ย
เราเจอควางนะทุกคนจะย่องเราสามารถปามันได้ไหม ปา เวนกัน <laughs> มันไม่โดนว่ะทุกคน
มันย้อยอ่ะ
โอเคครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวอะไรวะตบแม่งเรียบร้อยตอนนี้ควางติดน้ำนะฮะทุกคนเราจะปาโดนโดนโดนตบต่อยตีตีตูดเรียบร้อย โอเค มันมีตัวอะไรตามมาเต็มไปหมดเลยฮะทุกคนป้าบมาหนึ่งที โหเลือดหายเป็นน้ำ ยังไง มันชื่อเน็กเน็กอย่างนั้นเหรอดีเอาอาหารมาให้ เอาอาหารมามอบให้เราถึงที่นะครับ ตอนนี้เรามีหนังกวางอยู่2ชิ้นนะฮะเราต้องการเศษหนังก็คือหนังหมูนะครับถ้ามันสามารถเล็งได้ก่อนปลานี่จะดีมาก แต่พอกดเมาส์กลางแล้วมันก็ไปเลยนะฮะ เราต้องการหมูป่าทุกคนผมว่าเราไปนอนกันก่อนดีกว่า มานอนเร็ว ตรงนี้มีอะไรฮะแวบๆโอ้เราได้รวบรวมถ้วยรางวัลของเน็กคืออะไรวะ นี่คืออะไรถ้วยรางวัลเน็ก ดวงตาสีมุกและฟันอันแหลมคม เผยให้เห็นลักษณะที่เชื่องของสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้
เอาไว้เชิญบอสต่อ
เฮ้ยทำเล่นไป
มันต้องของกวางก็เราต้องใช้แบบนั้น
เยี่ยมเลย โอเคฮะเราขอนอนกันสักนิดหนึ่งเอ้ยเนื้อสุกแล้วใครปิดประตู อย่าออกไป
เดี๋ยวไม่ออกมาก่อนโอ้ไม่แล้วจบแล้ว
<laughs> โอเคฮะนอนต้องมีไฟอยู่ใกล้ๆนี่ไงทำไมนอนไม่ได้จุดกำเนิดต้องมีไฟอยู่ใกล้ๆอีกแล้วอีกอย่างวะนี่
เอ๊ะหรือว่าเขาเตียงกูมันตั้งใกล้ท้องไป
นั่นไงผมว่าแล้วทุกคน มีคนขโมยกองไฟไว้ข้างนอกนี่ฮะเราต้องสร้างกองไฟขึ้นมาใหม่
ไม่เกี่ยว เป็นลมควันก็นอนตายพอดี
ตำแหน่งไม่ถูกต้องมันคืออะไรฮะคือเราไม่สามารถสร้างตรงนี้ได้ใช่ไหม หรือแม่งแล้ว
ไม่นะ
เราก็จะสร้างไว้ตรงนี้นะฮะทุกคน ป้าบก็ให้ไฟ <laughs> ไฟเออร์โอเคฮะเรามานอนกันดีกว่าตอนนี้นะครับเราได้ทำการลมควันตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> มานอน จะไปล่าหมูป่ากันสักนิดนึง
ตื่นมาตายแน่
นี่คือการนอนที่สวยงามนี่ครับ อีกครั้งที่คุณวิ่งไปที่หัวของนักรบ แล้วคุณน้ำหนักอะไรวะเนี่ย ของคุณน้ำหนักของขวานของพ่อในมือของคุณ <laughs> มันแปลอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังตามล่าหมูป่า เจอกวางซะงั้น และเราก็ไม่สามารถจะฆ่ากวางได้เอ้ย หมูป่า หมูป่า มาสิ มา ไฟกันสักนิดนึง เรียบร้อยหนึ่งตัวนะฮะ
ตายแน่
ได้หนังมาแล้วครับทุกคน ล่าต่อไป ไอ้ชา วู้ฮู้เรียบร้อยนะครับ เหมือนนั่งภาคบอลยังไงไม่รู้ <laughs> โอเค ตอนนี้เราได้หนังทั้งหมด3ชิ้นแล้วนะทุกคน เราต้องหาหมูป่า
ขโมย
ตรงนั้นหมูป่าใช่ไหม
ขโมย
ไม่ใช่นี่มันหิน อ้อหมูป่ากำลังวิ่งคือกระทึกคึกคืออยู่ข้างล่างนั่น ฉันจะกระโดดเคาน์เตอร์สไตร์
แม่นปะล่ะ แม่นปะล่ะแม่นปะล่ะ
อ้อ ฉันได้หอกแล้วฉันก็วิ่งหนีไป
เอาหอกมา สาดโชว์ความแม่น
<laughs> โยนทิ้งลงไปที่พื้น โอเค เราจะหาต่อไปนะ แยกย้าย ทำหอกคน เอ้ย ทำธนูคนละอัน นั่นไง ฉันเจอแล้ว ฉันเจอมาแล้ว2ตัว ฉันจะเป็นคู่มือให้นายเอง
โอ้เดี๋ยวปาหอกใส่คอน
ออกไปเลย มูชิคิง ว้าว ตูม โคตรสวย เอาอีกตัวหนึ่ง เยี่ยม โอ้โห นักล่ามืออาชีพชัดๆ โอเคฮะ เรามีหนังทั้งหมด5ชิ้นแล้วทุกคน 5ชิ้นแล้วนะฮะ เอ้ย นั่นใช่หมูป่า เอ้ย จะเจอหมูป่าอีก2ตัวนะครับ2หรือ3วะ 3ตัว เย็ดแค่ เอาไปก่อน1เม็ด ตูม <laughs> เอาอย่าตามมา
โอ้
โหดจัด ฆ่ายกครัว <laughs> ฆ่ามันเอาเว้า
เขาเก็บของเขาเก็บของได้สิปะโถ
<laughs> เอ้ย เทวนาหมด ใจเย็นๆไอ้หนุ่ม ได้ตายแน่นอน ไม่ต้องห่วง มาเด้ มาใกล้ๆกันหน่อย ไม่ตายว่ะทุกคน ไม่ตายเหรอ เรียบร้อยฮะ
สาจะไว้ช่วย
เรียบร้อย มีหนัง8อันแล้วทุกคน อ่ะ ตอนนี้เรามีวัตถุดิบในการสร้างธนูแล้วทุกคน เราจะเตรียมบวกบอสกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ หวังว่าวันนี้เราจะได้บวกบอสนะ อยากเห็นหน้าตาของบอสหน้าตาเป็นยังไงวะ พร้อมยัง ของครบยัง
พร้อมเรามีหนัง 8อันเหมือนกัน
เอ้ย เราขอล่านกหน่อยได้ไหมทุกคน ล่านก ว้าว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมกระจอกจังอ่ะ
กูเก็บหอกมาหมดแล้วไม่ใช่
เอาหอกมา เอาหอกมา
เฮ้ย ข้างล่างมีหมูป่า ฉันจะฆ่ามันด้วยตัวของฉันเอง รอแป๊บ
รู้จักเซียนหอกเปล่าเซียน
บอกว่ารอแป๊บหนึ่ง โอเคฮะ เราจะไปคราฟธนูกันสักหน่อยหนึ่งนะครับทุกคน เรากำลังเดินทางไปคราฟธนู
แค่เข้าบ้านก็น่าจะตายแล้วมั้งอ่ะ
เข้าบ้านเรามีควันที่เรารักนะฮะ ตอนนี้เรากำลังนั่งลมควันตัวเอง โอเค เราได้ธนูนะครับ คราฟมา1ชิ้นท้วน ป้าบเขาให้
อ้าวมาไม่พอตัดไม้ก่อน
โอเค แล้วก็ธนู ลูกธนูเราใช้แค่ไม้แท่งนะฮะ ไม้แท่งเรามี26แท่งนะครับ คราฟไป ป้าบ ว้าบโอเค มัน1 stack มันได้100นะครับตอนนี้เรามี60ลูกนะฮะ น่าจะเพียงพอ น่าจะพอหรือเปล่า ตอนนี้อาหารเรากระพริบอีกแล้วครับทุกคน เราจะเอาอันนี้ไว้เลข8แล้วกันนะฮะอาหารเราเลข4นะครับ ตอนนี้เรามีธนูแล้วเรามาดูกันว่ามันใช้ยังไงคลิกขวา
มีหัวกวางหรือยัง มีหัวกวางหรือยัง
หัวกวางยังไม่เจอเลย มีแต่หัวหมู
อันเลย หัวกวางก็น่าจะใช้อัญเชิญบอส
อ๋อไอที่เป็นหัวนี่คือเอาไว้อัญเชิญใช่ไหม
น่าจะใช่
แล้วมีหัวหมู2นะครับแล้วก็มีหัวเน็ก1อันนะฮะ เราคลิกซ้ายเพื่อเล็งแล้วก็ยิงใช่ไหมป๊าบอุ้ย
นี่ มีหัวเน็กอันหนึ่ง
ธนูเลเวล1แล้วทุกคนมันแรงมาก
นี่เอาหัวเน็กไป
เย
ให้หัวเน็ก็
ด ขอลองใช้ธนูหน่อยฮะ ความรู้สึกมันเหมือนเฟดยังไงไม่รู้อะใช้ธนูแบบ
ย้อยนะ ย้อย
ยาด
ย้อยนะ ย้อยนะย้อยย้อยนะ
ปาบ <laughs> เอ้ามันมาแล้วทุกคน ปาบเข้าให้11 เอง
เล็งสูงเล็งสูง
ไม่แรงเลยว่ะทุกคนมันไม่แรงเลยว่ะโอเคเรามีหินเหล็กไฟตรงนี้1ก้อนนะครับ โอเคเราเดินสโลว์อีกแล้ว
เมื่อกี้เล็งสุดยังถ้าเล็งไม่สุดมันไม่หรอก damage ไม่สุดนะ
damage แค่11เองเมื่อกี้
เออก็ยิงดอกถ้าเล็งแบบง้างเต็มสูบก็
ขอลองหน่อยนะฮะทุกคน
30
ฟาบ แมว <laughs>
เนี่ย
เดี๋ยวเราลองอัญเชิญไม่รู้ว่ามันใช้อะไรฮะแท่นบูชา ไม่สามารถอะไรวะเลข1 2 3 4ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ได้หัว
<laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่ มานี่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 
ไหน ลองนะ
เอาอันนี้ใส่สิเห็นดอกมาอันนึง
แล้วมันจะหยิบใส่ยังไงวะ
ก็ลากใส่ช่องข้างบน
ลากใส่ช่องข้างบนนะฮะแล้วก็ถือเลข6ถือไม่ได้ ข้อเสนอไม่โอเคถ้วยรางวัล6ทับเอ้ย1/2คืออะไรวะต้องมี2ชิ้นเหรอ
เออ เอามันต้องลากความเพิ่มอีก
ถ้วยรางวัลต้องมี2ชิ้นนะฮะ อะไรวะดิภาษาอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเราเจอควางฮะย่องย่อง ขอซัดที่ headshot ซัดที่ headshot ว้าว
ไหน
<laughs> เอาดิ ในที่สุด ได้หัวไหมป้าบเขาให้ ไม่ได้เลยเลยนะฮะได้เนื้อมา2ชิ้นแล้วก็มีควางตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง ขอซัดสักป้าบดิ ซัดสักป้าบหนึ่งโอเคทีเดียวตายรู้เรื่อง ไปดูของกันทั้งหน่อยหนึ่งนะฮะ ไม่ได้หัวอีกแล้ว ได้ปะวะ
ทำไมดวงจุดจัง
เหมือนจะไม่ได้หัวนะครับได้เป็นหนังแทนนะ โอเคไปไหนเราเอาหัวมานี่สิ เยี่ยมมาก ตอนนี้เรามีหัวทั้งหมด2ชิ้นนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยความติดดาวด้วย
กวางติดดาวทุกคน
วางแลวางแล
ผมว่ามันต้องเป็นพ่อกวางทำไมมันง้างไม่ได้วะ
แข่งกันป่ะ แข่งกันป่ะ
เนี่ยทำไมกูง้างไม่ได้ อ๋อมันต้องมี stamina ป่ะนี่
ใช่ถ้ามี stamina
เอาเหรอ ป้าบเขาให้
ตายแล้วตาย
อ๋อมันเสีย stamina ด้วยทุกคน มันเสีย stamina ว้าว
อ้าวนี่อยู่ได้หัวได้หัวอีกแล้ว
โอ้โหยิงใกล้ๆยังไม่โดน นี่มันเฟดเวอร์ชั่นไหนเนี่ยป้าบเขาให้ แม่งเอ้ย
ยิงซ้ำด้วย
โอเค ไปเราไปลองอัญเชิญดูเอาหัวมาก่อนดิ โยนหัวมา
ให้ไปแล้ว
เกณฑ์เรามี3หัวนะ ควางติดดาวว่าเมื่อกี้ที่ตาย
ใช่กองติดดาว
ขอต้นนั้นสักตัวได้ไหมล่ะ มาว่ะวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วยังไง ฮึบป้าบนี่ไงฝีมือผมเองครับผม
แหม
ตายปะวะ
ตายดิ
เอ้ยระดับนี้แล้วไม่ตายได้ยังไงไม่เคยได้หัวกับเขาเลยว่ะทุกคน
เมื่อกี้เราก็ตายแล้ว ดวงไม่ดี
แกได้เวลาของเราแล้วสินะ
ไหนวะเออนี่
เวลาที่ เราจะอัญเชิญบางสิ่งบางอย่างออกจากแท่นอัญเชิญผมยังไม่รู้ว่ามันสามารถอัญเชิญได้หรือเปล่านะฮะทุกคน
ไม่ได้
อ่ะลองดูนะครับ1 2 3ป้าบ
ไปแล้ว
คุณได้ทำการอัญเชิญ เจ็ดเคจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะทุกคน มาว่ะ เอ๊ะเหมือน
สภาพอย่างนี้ยังสู้บอสอีกเหรอ
ไปกองอยู่ตรงนั้น โอ้ โอ้ ซันตาคลอสเรียกซันตาคลอสโดยด่วน
อุ้ยเชี่ยว้า
<laughs> โอ้โห ไฟ อย่าไปกลัวอย่ากลัวที่จะตาย <laughs> ว้าว ไม่อย่าวิ่งมาผมไม่ชอบหน้าคุณ
อย่าบล็อกนะอย่าบล็อกการโจมตีนะหลบหลบเอาหลบเอาอย่าบล็อก
<laughs> อันนี้คือ part 2ของเราเนี่ยทุกคน part 2แล้วก็ล่อบอสซะแล้ว mana หมดอีกกู รอก่อนนะฮะทุกคน เชดมันชื่อว่าอิกเจียนะทุกคน ภาษาเหนือ
เชี่ยอุ้ย
<laughs> โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดีนะมีเลือดตั้ง70เอาว่ะต้องรอให้มันหยุดนิ่งอยู่กับที่เบ้าอีกแล้วทุกคน
อุ้ยอุ้ย เอาดิเอาดิมาเอาดูกันดูกันกูหอกเองกูหอกเอง
เอาสักหน่อยดิ 19 เองว่ะ อึส21
เอื้อ
ป้าบเขาให้
มาจิ้ม
8 <laughs> ทำไม damage มันน้อยลงเรื่อยๆป้าบ12ว่ะ
เล็งให้สุดดิเล็งให้สุด
ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้า โอ้ นึกว่า Goat Simulator <laughs> หน้าตาแม่งโคตรเหมือน24 แล้วทุกคน
ยัง อุ้ยอุ้ย แต่มันเป็นกวางนะไม่ใช่แพะ
ยี่โอ้ยเจ็บปวด เลือดเหลือ67ฮะตีหน่อยที่เลือดเรารีตลอดเวลาเนี่ย ป้าบเขาให้
เรายังมีอาหารไง
16
<coughs> ยังมีอาหารไงเลือกเรามีตลอดเวลา
เดี๋ยวขอย่องก่อนขอย่องรี stamina ก่อน ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ25ว่ะแรงขึ้นแล้ว เอาหน่อยดิ20สวย
อุ้ยอุ้ยเอื้อ
สวยมากอีกนิดเดียว
เฮ้ยไม่ไหวแล้วหอกหอก
ลาทิตโอ้
หอกปลาหอกปลา
เย้วู้ อ้าวแล้วไงต่อ
ทีนี้เราก็ขุดเหล็กได้แล้ว รอมันย่อย
โอเคฮะ
รอมันย่อยตัวมันเอง
โอ้
นั่นแหละ
เจ๊ได้หัวด้วยว่ะได้หัวอีกเทียด้วย
ได้กระดูกไหมได้กระดูกปะกระดูกน่าจะต้องใช้ทำ
ไหนวะ
pickaxe
ได้เขากวางแข็งอะได้ปะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เจ็ดของดีว่ะ
ทำ pickaxe
ได้หัวอย่างเงี้ย อันเริ่มเลย
อ๋อหัวนี้มึงเอาไปเลย
เอาไว้ล่าบอสเอ้ยเอาไว้เรียกบอสได้แน่ๆเลย
ไม่หัวนี้ไว้เอาไว้รับ skill ทุกครั้งที่ฆ่าบอสเราจะได้
อ๋อ
skill แล้วต้องเอาหัวไปแขวน
<coughs> ข้ามีข่าวมาบอกเจ้าฮูกิน
ที่จุดเกิด
กลับไปที่แท่นบูชาพร้อมกับชิ้นส่วนรางวัล
อะไรหรือ
วางบนแท่นบูชา เพื่อถวายแก่โอดิน อ๋อแท่นบูชานี่ใช่ไหม แล้วฉัน
ไม่แท่นเกิดที่เราเข้าเกมมาตอนแรก
เอาเหรอ เฮ้ยเราเห็นแท่นบูชาทุกคนใกล้มาก เราจะลองดูนะครับว่าเราจะได้อะไรจากการถวายหัวอิกเทียนะครับแก่โอดิน อยากเห็นหน้าโอดินจริงๆเลย
เนี่ยรูปกวางอ่ะ
เขายังอันยิ่งใหญ่แข็งแกร่งดุจอะไรวะเนี่ย <laughs> อ่านแล้วก็งงแล้วเราต้องทำยังไงฮะ
นี่อ่านให้เขาอันยิ่งใหญ่นั้นแข็งแกร่งดุจดังเหล็กกล้ามันสามารถทุบทำลายหินและทลายภูเขาได้
นี่ไงผูกถ้วยรางวัลใส่สิ่งของป้าบเขาให้ โอ้ แล้วไงต่อ ทักษะการวิ่งและกระโดดเพิ่มขึ้น กระโดดใช้พลังงาน-60วิ่งใช้พละกำลัง-60ผู้ถูกเนรเทศถูกสังเวยกด E เพื่อเปิดใช้งานป้าบเขาให้ โอ้เหมือนเราได้พลังงานบางอย่าง แล้วไงต่อฮะอีกเทียพร้อมใช้งาน
ได้ energy
ก็คือกระโดดกับวิ่งจะใช้พลังงานลดลงสินะเราเจอกับฮูกินอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คุณได้รับพลังของอิกเทียแล้ว ใช้มันเมื่อยามจำเป็นแล้วกูจะใช้ยังไงครับเนี่ย
กด F มั้ง
กด F เหรอฟาบ เช เย่เย่ว้าว
ไปแล้วใช้ Electricity ด้วย
โอ้วิ่งเร็วขึ้น ใช่ไหม
ไม่ stamina มันลดน้อยลง
เอาเหรอแค่นี้เอง <laughs> กูดาว20นาทีโอเคฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะย้ายถิ่นฐานนะครับเพื่อไปสำรวจใน
กูดาวโคตรนาน
map อีกต่อไปนะครับโอ้โห map มันโอ้โหโลกมันใหญ่มากทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ